สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ เช้านี้มา พบมาเจอกันยามเช้า ของ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้ ก็วันศุกร์ครับ วันสุดสัปดาห์ ก็อยากจะมาคุย นะครับ ให้กำลังจิตกำลังใจ นะครับ มา คุยกัน ในวันนี้นะครับ ก็อยากจะ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ให้กับทุกท่านที่ดำเนินชีวิตอยู่ ใน ในทุกรูปแบบนะ คนที่ทำงานวันนี้อยากจะให้กำลังใจคนทำงาน นะไม่ว่าจะเป็นวงการ เกือบจะทุกวงการนะครับ โดยเฉพาะวงการของ พี่น้องที่ทำงานหนักเจ้าหน้าที่ของ โรงพยาบาลนะคุณหมอนะ ทุกวันนี้นะคุณหมอก็มีมีไม่เยอะนะ แต่คนไข้เยอะกว่า คุณหมอต้องนั่ง ตรวจนะร่างกายนะผมเป็นคนหนึ่งที่ไปพบ คุณหมอ นะเมื่อคุณหมอนัดก็อย่าลืมนะครับว่าให้เราใส่ใจ คุณหมอก็จะมีความรู้สึก น้อยใจเหมือนกันนะครับถ้านัดแล้วผู้ป่วยไม่ไปคุณหมอก็จะตามก็จะให้คนโทรตามนั่นคือหน้าที่ของ คุณหมอนะผมให้กำลังใจท่านแล้วก็ท่าน เรียนมาไม่ง่ายนะครับกว่าจะได้เป็นคุณหมอ ก็เลยอยากให้พี่น้องได้ได้ตระหนักนะครับให้ความสนใจกับคุณหมอที่ท่าน รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับเราแต่ละเช้า หลายโรคมากนะครับเท่าที่ผมไป ต้องไปแต่เช้าเข้าคิวแล้วก็ไป ตรวจเช็คร่างกายแล้วก็ไป คัดกรองกว่าจะไปถึงมือหมอนะครับก็ต้องมีการตรวจ ประวัติของคนไข้คนป่วย ผมก็เลยอยากให้กำลังใจคุณหมอสู้ๆนะครับคุณหมอท่านทำบุญใหญ่มากนะครับก็ขอบุญกุศลคืนไปหาคุณหมอ ทุกท่านนะครับที่ทำหน้าที่ นะครับแล้วก็ อีกวงการเหนื่อยอีกอันหนึ่งวงการหนึ่งที่เราเห็นนะ คือหน่วยงานราชการที่คือเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผมอยากให้กำลังใจเช้าขึ้นมาเราเจอแล้วตั้งแต่อยู่หน้าโรงเรียนทุกสถานที่ทุกแห่ง คือเจ้าหน้าที่จราจรนะ ผู้หมวดนะท่านก็จะไป บริการให้ความปลอดภัยกับลูกหลานที่จะเข้าเรียนนะก็ไปกั้นรถไปโบกรถนะเพื่อว่าลูกหลานจะปลอดภัยนี่คือความปลอดภัยของประชาชนนะเราเห็น เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานแล้วผมก็ รู้สึกมีความภาคภูมิใจแทน คนไทยลูกหลานนะครับที่ปลอดภัยมากๆเวลาจะไปโรงเรียน แล้วก็แม้แต่ผู้คนที่จะไปทำงาน ก็มีไฟแดงมีเจ้าหน้าที่ท่านช่วยเนี่ยถือว่าเราอบอุ่นนะครับเราอย่าไปมองตำรวจว่าท่าน มา อะไรมาทำให้เราไม่สบายใจนะไม่ใช่นะท่านมาเพื่อความปลอดภัยสถานีตำรวจทุกโรงพักเนี่ยนะท่านก็จะให้ความสะดวกต่อพี่น้องประชาชน ต้องขอบคุณนะครับตั้งแต่เช้าจนเย็นนะแล้วก็ต้องรับเรื่องราวอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่าท่านก็ต้องการเห็นความปลอดภัยของชุมชนของอำเภอนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในทางไม่ดีท่านก็จะช่วย นะ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนเคารพกฎหมาย นะครับอย่าไป เรียกว่าอย่าไปฝ่าฝืนถ้าเราไม่ฝ่าฝืนเราเราก็จะอยู่อย่างสบายสบายมีความสุขรถ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ ก็ติดป้ายทะเบียนแล้วก็มีคู่มือมีอะไรอย่างนั้นมันมันก็ไม่ผิดกฎหมาย นะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็สวมหมวกกันน็อกแล้วก็มีคู่มือมีใบขับขี่ก็ก็ไม่ต้องถูกท่านปรับไหมอะไรนะที่ท่านปรับท่าน ปรับนั้นนะก็ปรับเพื่อจะให้เราดีขึ้นนะครับ เงินก็เอาเข้า ภาครัฐแล้วก็เอาเงินไปสนับสนุนเอาไป ช่วยอย่างอื่นที่มันจะช่วยให้การจราจรมันดีขึ้นหรือว่าทำให้ พี่น้องเรามีระเบียบ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ ตำรวจทุกนายทุกท่านทั่วโลกทั่วไทย ที่ทำหน้าที่ตำรวจอยู่ ก็เป็นการเสียสละอย่าง อย่างยิ่งใหญ่ขอให้บุญกุศลถึงท่านด้วยแล้วก็ขอให้ ท่านมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงแล้วก็มีเงินทองใช้นะ ตามหน้าที่ นะขอเป็นกำลังใจเป็นส่วนหนึ่งนะครับจาก กระท่อมชมจันทร์ channel นะครับแล้วก็ อีก ส่วนหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้นะเมื่อมีตำรวจก็มีทหารนะ ทหารอยู่ไหนครับอยู่ รั้วของชาตินะเป็นผู้ที่ปกป้องตามเขตชายแดนต่างๆหรือว่าดูแลความปลอดภัยในระดับ ในระดับชาตินะครับ ป้องกันชาติเป็นรั้วของชาติ <coughs> เราได้ยินคำนี้ตลอดเลย ทหารเป็นรั้วของชาติจริงครับ เราต้องเข้าใจนะ ต้อง เข้าใจทหารนะทหารนี่เวลามีภัยพิบัติมีอะไรทหารจะออกมาช่วย แล้วถ้ามีภัยคุกคามด้าน ตามตะเข็บชายแดนนะครับก็ก็จะป้องกันไม่ให้มาลุกล้ำ ชายแดนเราได้หรือว่าเกิดอะไรขึ้นคนเข้าๆออกออกมาผิดกฎหมายก็ต้องมีการ บอกเตือนกันนะให้ทุกคนกลับเข้าไปยัง บ้านหรือว่าเขตของตัวเองนะเราอยู่ใกล้เราอยู่ติดชายแดนที่ไหนเราก็ดูแลนะ ประเทศไทยเราก็ติดอยู่นะครับทาง ภาคเหนือ ทิศตะวันตกก็ติดกับ เมียนมา มาทาง อีกตะวันออกก็ติดกับ พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับเวียดนามนะครับแล้วก็ลงมาทางใต้ก็ติดกับทางพี่น้องทางกัมพูชา นะและใต้ลงไปจริงๆก็ติดโน่นนะครับติดมาเล นะก็เป็นกำลังใจให้นะครับเราอยู่ด้วยกันครับเพราะทหารท่านก็ทำหน้าที่ นะปกป้องชาติและสุดท้ายก็คิดถึง คุณหมออ่าคิดถึง คุณครูครับ อีกอาชีพหนึ่งที่สำคัญคุณครูฝากคุณครูนะครับขอให้เป็นกำลังใจให้ขอให้ปลอดภัยเวลาดูแลลูกหลานก็เวลามีเรื่องราวมาคุณครูก็รับรับภาระหนัก ก็เป็นกำลังใจนะครับอย่าท้อนะครับขอให้ ลูกหลานไทยเราอ่านหนังสือให้ได้อ่านออกแล้วก็ส่งต่อเรียนในระดับสูงขึ้นไปหรือว่าคุณครูที่สอนทางด้านอาชีพก็เป็นกำลังใจให้คุณครู มีหลายแขนงนะครับคุณครูกีฬาคุณครู เป็น ช่างเทคนิคอะไรต่างๆโรงเรียนเทคนิคนะก็คุณครูที่จะปั้น ดินให้เป็นดาวนะให้เป็นคุณครู หรือว่าทุกคนเป็นคนที่ดีของสังคมคุณครูก็สำคัญก็ฝากเอาไว้สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ให้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนก็ฝากไว้ในความรักความห่วงใยกันสำหรับกระท่อมชมจันทร์ channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ